หมอสอนวิธีแปลกใช้กะหล่ำปลีแก้ปวดทำง่ายๆได้ที่บ้านแถมราคาถูกคนลองแล้วคอนเฟิร์มดีจริงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ดร.คูเนลซอตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาได้แบ่งปันวิธีการรักษาปวดข้อที่อาจจะดูแปลกๆแต่บรรเทาได้จริงนะคะและก็มีราคาถูกมากด้วยนั่นก็คือการประคบกะหล่ำปลีรอบบริเวณที่มีอาการปวดค่ะคุณหมอได้อธิบายผ่านทาง TikTok ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 2.3 ล้านคนบอกว่าใบกะหล่ำปลีถูกนำมาใช้ในบางวัฒนธรรมเป็นยาทาภายนอกเพื่อลดอาการอักเสบและอาการปวดเชื่อกันว่ามีสารประกอบที่มีคุณสมบัติต้านอาการอักเสบโดยปกติแล้วจะถูกนำมาใช้หลังจากการแช่เย็นอย่างไรก็ดีคุณหมอชี้ว่าหลักฐานที่สนับสนุนการใช้กะหล่ำปลีเพื่อบรรเทาอาการปวดข้อนั้นเป็นเพียงเรื่องเล่าลือแต่การลองใช้ดูก็ไม่มีข้อเสียหายแต่อย่างใดค่ะมีคุณแม่ลูกอ่อนคนนึงนะคะเธอเข้ามาแชร์ประสบการณ์บอกว่าเธอใส่กะหล่ำปลีลงในเสื้อชั้นในเพื่อช่วยลดบรรเทาอาการบวมของหน้าอกขณะให้นมลูกมันช่วยฉันได้มากตอนที่ฉันกำลังให้นมลูกฉันคิดว่ามันดูไร้สาระแต่กลับช่วยลดอาการบวมและอักเสบได้ดีมากทั้งนี้งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี 2022 พบว่าการประคบใบกะหล่ำปลีเป็นเวลา1ชั่วโมงมีประสิทธิภาพในการปรับปรุงการทำงานของเข่าและความเจ็บปวดในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมเท่ากับการประคบด้วยแผ่นเจลเย็นเป็นเวลา 20 นาทีโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นภาวะข้อเสื่อมที่เกิดจากการสึกหรอเป็นโรคข้อที่ส่งผลต่อผู้ใหญ่จำนวนมากและถือเป็นโรคข้ออักเสบที่พบบ่อยที่สุดแม้ว่าการใช้แผ่นเจลเย็นในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมจะสะดวกกว่าแต่การใช้กะหล่ำปลีในบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทเป็นวิธีการรักษาที่ทำได้ที่บ้านไม่แพงจึงถือเป็นอาการบรรเทาการปวดเข่าที่มีประโยชน์มากกว่านักเขียนเขียนไว้ในผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Pain Research and Management ขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ